สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มาทดสอบไฮโวลต์อีกแล้วนะครับ ก็จะทดสอบ สำหรับใครนะครับที่ใช้ไฮโวลต์แบบไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีไฟบ้านนะครับ การไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็แผงนะครับ อันนี้ประมาณ3 ทุ่มแล้วนะครับ ไฟแผงก็เลยไม่มีนะครับ ก็เลยจะทดสอบไฟบ้านนะครับ สำหรับใครนะครับที่ ใช้ไฟบ้านกลางคืนนะครับ โดยที่ไม่ได้สลับเป็น ATS นะครับ ไม่ได้สลับเป็นการไฟฟ้าเลยนะครับ มาดู การทำงานนะครับ ตัวนี้บอกสถานะ output นะครับ บอกสถานะไฟ 220 นะครับ ก็คือไฟออกไปใช้งานนะครับ จุดนี้เป็นไฟเข้านะครับ ไฟเข้ามาไฟมาจากอินเวอร์ ไฟมาจากไอ การไฟฟ้านะครับ แต่ผมใช้อินเวอร์เตอร์นะครับ เพราะจะใช้อินเวอร์เตอร์ off grid ซึ่งปรับโวลต์ได้นะครับ จะลองปรับโวลต์ ขึ้นแล้วก็ลงให้ดูนะครับ ว่าไฮโวลต์มันจะมีการทำงานแบบไหนนะครับ สำหรับกลางคืนนะครับ ก็จะมีแค่ ไอเครื่อง ต้มน้ำร้อนนะครับ มาทดสอบให้ดูนะครับ ขั้นแรกจะทดสอบนะครับ ก็คือเสียบกาน้ำร้อนนะครับ โดยที่เราจะวัดนะครับ ไฟ 220 ออกไปใช้งานนะครับ แล้วก็ไฟ input นะครับ เข้านะครับ ทดสอบนะครับ ทดสอบนะครับ เห็นไหม โวลต์ output นะครับ ตกเหลือ 205 โวลต์นะครับ โวลต์ input นะครับ ยังอยู่ 227 โวลต์เหมือนเดิมนะครับ กาต้มน้ำขนาด 600 หรือ 700 วัตต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 600-700 วัตต์นะครับ นี่คือปัญหานะครับ กลางคืนนะครับ โวลต์จะออกไม่ถึง 220 นะครับ หลายๆคนเจอนะครับ เพราะว่าการไฟฟ้า rectify ออกไปเข้า DC นะครับ โวลต์มันจะตกนะครับ โวลต์มันจะตก ก็แสดงว่า กลางคืนนะครับ แนะนำให้สลับไปเป็น ATS หรือมีวิธีนะครับ ผมมีวิธีนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบว่ามีอะไรมาแนะนำนะครับ เราเสียบกาต้มน้ำเข้าไปนะครับ เนี่ย ผมจะเสียบกาต้มน้ำเข้าไปนะครับ ไฟจะตกเหลือ 209 โวลต์นะครับ ทีนี้ผมจะมาลดนะครับ ลดโวลต์ input นะครับ จาก 230 นะครับ ผมทดสอบนะครับลดนะครับเหลือ 217 โวลต์นะครับ มาดู output นะครับ output ก็ตกด้วยนะครับ 217 โดยที่เราไม่ได้ต่อโหลดนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ต่อโหลดนะครับ ก็คือโวลต์ปกติของเขานะครับ ก็คือ 217 โวลต์นะครับ output ออกแค่ 215 โวลต์นะครับ เดี๋ยวจะมาวัด DC ให้ดูนะครับ DC Capacitor นะครับ DC input นะครับ ว่าทำไมโวลต์มันถึงออกไม่ถึง 220 นะครับ DC input นะครับ เท่าไหร่ 306 โวลต์นะครับ เพราะว่าโวลต์ input มันต่ำนะครับ โวลต์ AC ต่ำนะครับ output ก็จะออกต่ำไปด้วย เนี่ย มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าเกิดโวลต์ต่ำกว่า 310 โวลต์นะครับ โวลต์ output จะออกไม่ถึง 220 โวลต์นะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เดี๋ยวจะวัดให้อีกนะครับ บางบ้านนะครับ บางบ้านนะครับ บางบ้านโวลต์ต่ำกว่า 218 โวลต์อีกนะครับ บางบ้านโวลต์ต่ำถึง 200 โวลต์นะครับ เห็นไหมนะครับ Input เข้า 200 โวลต์นะครับ Output จะออก 199 โวลต์นะครับ เพราะว่า Input จะเยอะกว่า Output นะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่มีนะครับว่าเข้า 200 นะครับ ออก 220 นะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์แบบนี้นะครับสำหรับไฮโวลต์แบบนี้นะครับ แบบไฮบริดผมไม่ได้ว่านะครับไอ้นั้นต่างหากนะครับ ก็คือแบบไฮโวลต์แบบนี้ Input เข้า 200 นะครับ Output จะออกน้อยกว่าโวลต์1หรือ 2 โวลต์นะครับ 190 นะครับ เรามาเสียบโหลดดูนะครับ ผมจะเสียบโหลดให้ดูนะครับ เห็นไหมนะครับ เสียบโหลดเข้าไปนะครับ ตกถึง 190 โวลต์ 180 โวลต์นะครับ พอผมเสียบโหลดเข้าไปตกถึง 180 170 โวลต์นะครับ อันนี้ก็คือเริ่มจะมีปัญหากับเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วนะครับ พอมีลูกค้าโทรมาถามนะครับว่าพี่ ไอ้ทำไม โวลต์ผมพอไปเสียบไอ้ตู้แช่นะครับ3ตู้นะครับ ตอนแดดวูบนะครับ ตอนแดดวูบเนี่ยโวลต์จะตกลงเหลือก็190 โวลต์ แล้วทำให้คือตู้แช่เรานะครับ สั่นนะครับ ตู้แช่เราสั่นเลยนะครับ3ตู้ต้องปลดออกนะครับ